เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายบัดนี้อาตมาพระนาทานมาพบมาคุยกับญาติโยม ในกาละแห่งนี้ ขึ้นชื่อว่าประเทศที่มีอำนาจเผด็จการขึ้นมาปกครอง หรืออำนาจนายทุนขึ้นมาปกครอง ในหลักการนี้ผู้ที่ มีสัตบุรุษและพรรคพวก หรือพระสยามเทวาธิราช เข้ามา ช่วยกอบกู้ได้ ก็มีหลักการกลยุทธ์ที่ใช้กอบกู้กับ อำนาจ กิเลสมาร คือยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ในหลักการที่ไม่ต้อง รีบร้อน ไม่ใช้ความรุนแรงใช้อหิงสาอโหสิ ใช้ธรรมะ แต่ถ้าคิดดูว่าถ้าไฟกับไฟปะทะกัน จะเกิดอะไรขึ้น หรือการ ที่จะเข็นฆ่า หวังที่จะน็อกเอาท์สู้ไปต้องเอาน็อกเอาท์ แต่ ผู้มีสัมมาทิฏฐิจะไม่ใช่มวยน็อกเอาท์ต้องชนะต้องชนะชนะในวันนี้เลยตายเป็นตายตาต่อตาฟันต่อฟัน อันนี้ไม่ใช่ แต่ผู้มีสัมมาทิฏฐิจะต้องเป็นมวยยับยับยับไปเรื่อยๆยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป และไม่เป็นพิษเป็นภัยเปิดเผยความจริง สู่สังคมในอำนาจที่ไม่ดีซ่อนเร้น ต่อ บ้านเมือง ช่วงนี้อาตมาก็พูดการเมืองบ่อยหน่อยนะเพราะว่าธรรมะกับการเมือง ก็ต้องไปด้วยกัน โดยองค์รวมแล้ว การเมืองในไทยนี่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะเป็นการเมืองที่ดี โดยประชาชนเพื่อประชาชน แต่ก็มี บางครั้ง อำนาจดีก็วนกลับ อำนาจไม่ดีก็ขึ้นครองขึ้นมา ดีไม่ดีก็สลับกันไป คิดว่าถ้ามองในส่วนสองธรรมะสองก็ ถ้าคนไม่ดีขึ้นมาปกครองเป็นนายกรัฐมนตรี เราก็ได้ฝึกจิตฝึกใจมองเข้าหาตัวเองนี่แหละ เราขุ่นเคืองไหมเรา มีจิตที่ ร้อนรนจนเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ ได้ มากแค่ไหน มันเป็นโอกาสที่คิดว่าเราได้ฝึกฝน เมื่อคนไม่ดีขึ้นมา เรา จับกิเลสให้มาจับกิเลส หรือคนไม่ดีบริหารประเทศแล้วทำให้เราเดือดร้อน อาจจะมีนโยบายที่ใช้ยาเสพติด หวยการพนันขึ้นมาถูกกฎหมายซ่องโสเภณีถูกกฎหมาย เหมือน อำนาจที่ตรงข้ามกับพุทธศาสนาสอนให้คนไปในทางวิบัติ การพนันสุรา จนเป็นผลกระทบต่อ ชีวิตประจำวัน คนเมายาบ้า ปล้นจี้ฆ่าข่มขืน เราก็มีโอกาสที่จะได้มาฝึกป้องกันตัว นะครับในรายละเอียดคือไม่แต่งตัวยั่วเย้า ไม่ไปวิ่งเต้น แสวงหาล่า กันล่าลาภยศสรรเสริญ จนนำมาถึง สงคราม เรารู้จักป้องกันตัวเซฟไว้หลักการป้องกันตัวก็ถือศีลปฏิบัติธรรมศีลคือก่อป้องกันตัว อย่างผู้นำที่เขา เอาอำนาจ โลกโลกีมาบริหารถ้าเราเป็นคนมีศีลศีลจะป้องกันตัวศีลคือ การ ประกันภัยให้เรา ถ้าเรามีศีลเราก็ไม่ไปที่อโคจรไม่ไปที่ทะเลาะวิวาทไม่ไปที่ดื่มน้ำเมา ไม่ไปที่ลบราฆ่าฟันกันศีลทำให้เรามาวัด มา ทำให้เรา มาอยู่แต่ที่สงบเวลาเขาชวนทะเลาะเราก็ไม่ทะเลาะเพราะว่ามันผิดศีล ไม่ไปกินเนื้อไปเบียดเบียนเขา นั่นนี่มันก็คือ ศีลประกันภัยดีๆนี่เอง ในอำนาจเหล่านี้ แต่ สักวันอำนาจ คนชั่วอำนาจ กิเลส ก็จะหมดไปก็เข้าสู่อำนาจคนดี วัฏจักรวนเวียนเวียนวนอยู่ตรงนี้ดีขึ้นมาชั่วขึ้นมาดีขึ้นมาชั่วขึ้นมา ก็ดีขึ้นมาเราก็ ดูใจว่าเรา หลงยึดดีทำดี แค่ไหนบ้าง ภูมิใจแค่ไหนบ้าง เดี๋ยวดีก็จะหมดไป เหมือนสุขกับทุกข์นะมันวนเวียนเวียนวน เราก็จะไม่ ยึดอ่านตัวยึดตัวเกลียดตัวชอบตัวชังให้มันเฉยๆแต่เน้นที่ประโยชน์ต่อสังคม ดีขึ้นมาเราก็ไม่ทุกข์ไม่ดีขึ้นมาเราก็ไม่ทุกข์ แต่ทำอย่างไรมันจะทำให้ประโยชน์ต่อส่วนรวม ได้มากที่สุดตรงนี้สำคัญ อำนาจสองอำนาจดีเลวมันก็อยู่ ทั่วทุกที่ทุกทิศแม้แต่ใจเราเองสังเกตดูบางที กิเลสเราก็มีกิเลสทางดี บางทีเราก็มีกิเลสทางไม่ดี กิเลสทางดีเขาเรียกวิภวตัณหาตัณหาอุดมการณ์ สอนคนให้ทำดี แต่ถ้าไม่ยึดดี ไม่ยึดให้มันเป็น กลางๆไว้มันก็จะดี เรียกว่า ความสุขแบบ เบาสบายสุขแบบพุทธะ ไม่ใช่สุขทางโลก ถ้าตราบใดที่เราปรับสองส่วนนี้ไว้ ชีวิตเราก็จะเป็นสุข เมื่อเราเป็นสุข สังคมส่วนรวม ก็เป็นสุขด้วย ประเด็นต่างๆ เป็นเรื่องของสัจจะ บางทีสัจจะที่จะให้มันเป็นไป อันนี้เราบังคับไม่ได้ คนโง่เท่านั้นที่จะว่าตัวเองฉลาด ส่วนคนฉลาด มักจะรู้ว่าตัวเองยังโง่อยู่ เหมือนคนโง่ที่รู้ว่าตัวเองรวย รวยยังไม่พอ ฉันต้องรวยขึ้นอีก ฉันต้องรวยขึ้นอีก ขึ้นอีก ส่วนคนฉลาดรู้ว่าตัวเองจนแค่นี้ก็พอแล้ว รวยพอแล้ว ไม่ต้องเอาแค่นี้ อยู่พอกิน นี่คือคนรวยที่แท้จริง ส่วนคนรวยที่แสวงหาเงินแสวงหาเงินทองไม่จบไม่สิ้น อันนี้ก็เป็นคนจนอยู่นะ มันมองได้สองส่วนนะ ถ้าแบบธรรมะสอง คนจนที่สัมมาทิฏฐิกับคนจนที่มิจฉาทิฏฐิ ในคนรวยที่สัมมาทิฏฐิกับคนรวยที่มิจฉาทิฏฐิ ก็มีเหมือนกัน มองเป็นสองส่วนได้เสมอ เรียกธรรมะสอง หรือในพุทธพจน์ ในหลักธรรมก็คือ เคหสิตะกับเนกขัมมะ รวยอย่างไรเป็นเคหสิตะ รวยอย่างไรเป็นเนกขัมมะ เคหสิตะคือทางที่ดี ทางที่ถูกต้อง ส่วนเนกขัมมะ อันเนก ขออภัย เนกขัมมะเป็นทางที่ดี เป็นทางที่ถูกต้อง ส่วนเคหสิตะเป็นทางที่หลง เป็นทางที่ไม่ดี ในธรรมะสอง ทุกอย่างเป็นธรรมะสอง ยกตัวอย่างถ้ารวยในทางดีก็รวยแล้วแบ่งปัน รวยน้ำใจ รวยแบบคนจนไง รวยแบบคนจนคือรู้จักพอ รวยแล้ว แค่นี้พอแล้ว เราเป็นคนรวยแล้ว มีเงิน 10 บาทก็พอแล้ว ไม่ต้องไปแสวงหาเงิน
Some people
แสนล้าน เป็นล้านล้าน เพราะว่าคนกินข้าวจานเดียวเท่ากัน คนจนก็กินข้าวจานเดียวเท่ากันอิ่ม คนรวยก็กินข้าว
group in Thailand
จานเดียวเท่ากันอิ่ม แต่ถ้ารวยแบบ
poor.
เคหสิตะก็
They live like
นั่นแหละ รวยไม่พอ กอบโกยหวังที่จะเอา ส่วนจน จนเคหสิตะก็
on earth do they live like
ฉันจนอยู่ ฉันต้องการหาเงิน จน จน จนแบบขี้เกียจ ส่วนคนจนแบบเนกขัมมะก็จน จนเบิกบานสำราญเบิกบานใจ จนแล้ว จนแต่ตัวแต่มีความสุข จนรู้จักพอ แล้วก็ให้ประโยชน์ต่อสังคม สร้างความดีต่อสังคม จนตัวเองจนแต่สังคมรวย ส่วนรวมรวย วันนี้อาตมาขอฝากไว้แค่นี้นะ เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่าน